วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูที่ดินนะฮะเอ่อเราเปลี่ยนรายการจากรีวิวอาหารรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวมาเป็นดูสถานที่ดินที่จะเปิดรีสอร์ทนะฮะรวยมากครับตอนนี้ทำเพจรู้สึกรวยมากเลยอยากจะเปิดรีสอร์ทตรงนี้นะฮะก็เลยมาดูที่ดินของตัวเองนะครับ
ที่กว้างมากครับผมตรงนี้
ใช่ครับผมเนี่ยจะบ้าเหรอไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสทิงพระครับวัดท่าหินก็คือเขามีแบบพากิจกรรมพานั่งเรือชมวิถีชีวิตชาวบ้านอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ก็แบบมีเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนพาเป็นลำตะคองเนี่ยพาพาท่องเรือตรงลำตะคองก็จะมีแบบ พวกธรรมชาติต่างๆนะฮะแล้วก็มีแบบว่าการยกยอปอปั้น <laughs> ของชาวบ้านนะอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตชมธรรมชาตินั่นแหละ
ประมาณ ครับตัวนี้แสงสวยมากครับผม
จริงเหรอ
ใช่
ไหนนี่เหรอ
ใช่หันไปดูเราบอกเลยว่ากว้างใหญ่ไพศาลสุด
ใช่มามืดแล้วฮะ
ๆ ไม่ใช
<laughs> เอาไม่ใช่นะตรงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะฮะก็ตอนนี้เขาเตรียมเรือให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะเป็นทางด้านนู้นนะฮะเอ๊ะทำไมเขาทำป้ายขาวนะ
่ เอ๊ะ
ไม่ทำไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่ <laughs> มันคนละด้านครับมันคนละด้านเขาอยู่ฝั่งนี้
อ๋อด้านนี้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 โอเคโอเค
นี่ เหมือนกับว่ามาถึงแล้วนะครับผม
นี่ ผมว่าที่นี่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะแยะเลยเห็นพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำหมูกระทะนะฮะผมว่าทำเป็นร้านกาแฟก็ไม่เลวนะผมว่านะตอนเช้าๆร้านกาแฟหรือหมูกระทะตอนเย็นโอ้
อืม ได้อยู่นะ เออเป็นแบบว่าร้านกาแฟริมนา
เออดีแหละ
ริมคลองเออแจ่มแมว
นี่แหละแจ่มแมว โอเคไปเนี่ยเขาเตรียมเรือให้เราแล้วไปเลยดีกว่าไป ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปที่รัฐเท็กซัสนะครับผ่านเรือหางยาวเอ๊ะเขาเรียกเรืออะไรไม่รู้นะฮะ เอาละครับ และนี่คือการเดินทางที่ตื่นเต้นที่สุดเท่าที่ผมจะตื่นเต้นได้นะฮะอย่างที่บอกครับแนะนำให้มาตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนเช้านะครับ บรรยากาศจะดีมากนะฮะเดี๋ยวเขาจะน่าจะพาไป คุยตรงนี้มียอด้วยนะฮะ เขินเลยนะฮะ
ยอ
ใช่ครับไม่น่ารีบพูดก่อน <laughs> อ๋อตรงนี้ก็คือจะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่เลยคุณผู้ชมครับก็จะเหมือนเขาจะสร้างเป็นแบบกระท่อมนะฮะแล้วก็มียอนะฮะจากที่พี่เขาบอกมาเนี่ยเขาจะมีสามน้ำใช่ไหมน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำจืดซึ่งมันจะสลับกันไปนะฮะก็แล้วแต่ช่วงนะครับช่วงนี้น้ำอะไรแอดใจรู้ไหม
เออ
ถ้าไม่รู้ได้ให้ชิม
อย่าเลย
<laughs>
Oh no!
ตลอดทั้งสองทางเหมือนที่พี่เขาบอกจะมีนกที่นี่น่าจะเรียกว่านกตีนเทียนนะครับเขาบอกว่าที่เรียกนกตีนเทียนเนี่ยเพราะว่าลักษณะของเท้ามันนะฮะเหมือนเหมือนเทียนนะฮะนอกจากนกตีนเทียนเนี่ยมีนกอะไรอีกบ้างครับ
นกเป็ดน้ำครับที่มาที่มีบ่อยก็คือนกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำ ครับผม
นี่ช่วงนี้ก็นกเป็ดน้ำเริ่มมาแล้ว
อ๋อแล้วก็นกอ่านกนกอะไรครับขาวๆนกกระยางหรือนกอะไรนกกระยางใช่ไหมฮะ
นกกระยางครับใช่นกกระยาง นกกระยางนี่ก็อยู่จะอยู่มีอยู่ทั้งปีแล้วแต่จะมากจะน้อย
อ๋อ
คือพื้นที่พื้นที่หญ้าพวกนี้เป็นที่วางไข่ของนกของนกน้ำทั้งหมด
ครับผม เรากำลังจะออกไปตรงไหนครับตรงนี้
นี่ออกในในตัวทะเลสาบที่เป็นตัวทะเลเลย นี่คือกลางทะเลสาบฝั่งตรงข้ามเราจะเป็น
อ๋อ
อ่าเกาะนางคำอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
เกาะนางคำ โอ้
ด้านหน้านี้ด้านด้านที่เป็นเขาอะครับ
ครับผม
จะเป็นเป็นฝั่งของพัทลุงแล้ว
อ๋อ เอาละครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่เขาเรียกว่าเชิงธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมว่าเราโชคดีอย่างหนึ่งคือเราเจอนาคด้วยคุณผู้ชมครับคือเขาบอกว่าถ้าเราไปที่ไหนแล้วเจอนาคเนี่ยแสดงว่าที่นั่นอุดมสมบูรณ์นะฮะ
ถือว่าหายากมากนะในธรรมชาติแบบนี้แล้วทะเลสาบ
ไม่ ใช่ไม่อุดมสมบูรณ์ได้ไงเพราะปลาทั้งนั้นเลยตรงนี้ <laughs> แต่ถ้าคุณมาช่วงที่ฝนตกหรืออะไรเงี้ยก็มันจะลมแรงซึ่งแน่นอนเขาไม่พาออกมาอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกครับแนะนำให้มาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นซึ่งแน่นอนก่อนจะมาคุณต้องติดต่อก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งคอนแทคไว้ตรงนี้นะฮะสามารถติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับใครที่ชอบที่เที่ยวแบบวิถีชุมชนแบบอยากดูธรรมชาติจริงๆเลยผมแนะนำครับที่นี่เหมาะกับคุณมากนะครับ ได้ slow life อ่ะอ่ะ
ก็ ใช่ slow life
หลังจากที่เราขึ้นมาบนฝั่งนะครับ ก็มีพี่ๆนะฮะทำกับข้าวจากปลาหรือว่ากุ้งที่เราจับมาได้ครับ เตรียมไว้ให้ซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าทั้งสดทั้งตัวใหญ่มากๆเลยครับ เห็นแล้วผมนี่หิวมากๆเลยนะฮะ แล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะท่องเที่ยวชมวิถีชีวิตโหนดนาเลนะครับ สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับผม เอบอกเลยว่าวิวสวยสุดๆไปเลย สำหรับวันนี้hatyaisogood ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะรอดูว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ ปิดท้ายกันด้วยแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าอันสวยงามนะจ๊ะ